สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ สาระดีมีสาระที่จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับ มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งสาระดีๆที่ครับมาแนะนำ นะครับ ซึ่ง เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะรู้แล้วล่ะนะครับ ในการ คัดเลือกนกต่อนะครับ นกต่อนี่เป็นนกที่ต้อง เก่งรอบด้านนะครับ เก่งทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็น ด้านคารมวงนอกวงใน นะครับ อันนี้เราต้องคัดต้องดูให้ดีนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมเอานกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าบุญขอด นะครับ ไปไล่นะครับ ถือว่า เป็นนกที่ เล่นเหนียวเล่นดีนะครับ แต่นก ไม่ยอมที่จะลงนะครับ เข้าใกล้หรือเข้าเหยียบ นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนั้นมา แง้มนะครับ ดูซิว่านก ที่ควรจะนำมาทำนกต่อเนี่ย มันจะต้องมีคารมแบบไหนบ้าง นะครับ ถึงจะ เหมาะนะครับ ที่จะเอามาทำเป็นนกต่อที่สุดนะครับก่อนอื่นนะครับ ผมขอยกเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเจ้าบุญขอดนะครับ เป็นนกที่ เรียกอย่างเดียวนะครับ ซึ่งไม่ใช่นกที่ ดีสักเท่าไหร่นะครับ นกสไตล์นกต่อเนี่ยจะต้องมีทั้ง เรียกทั้งคูนะครับ ซึ่ง จะต้องทำสลับกันนะครับ แต่เจ้าบุญขอดเมื่อวานนี้เรียกอย่างเดียวนะครับ ก็มีคำถามที่สงสัยเข้ามาว่า ทำไมนกนกเรียกอย่างเดียว นะครับ มันถึง ไม่ค่อย จะดึง นกป่าลงสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบนะครับ นกต่อเนี่ยครับที่เราจะเลือกมาทำนี่คือมันต้องทำครบทุกอย่างนะครับซึ่งเซียนรุ่นเก่านั้นท่านก็ได้พูดว่านก ที่มีคารมนะครับขัด หนุนนะครับซึ่ง จุดนี้แหละนะครับผม ท่านถึงบอกว่า ให้มัน มีนะครับเพราะว่าคำว่าขัดมาหนุนคือนกมีทั้งเรียก ทั้งคูนะครับสลับกันไปมานะครับซึ่งจะทำให้ นกป่านั้นนะครับ เข้าเหยียบง่ายนะครับเข้าร่วมต้นเร็ว นะครับบางท่าน ก็บอกว่านกโล่งก็หมานเหมือนกันครับผมนกโล่งมันหมานครับแต่ก็จะต้องมี เรียกและก็คูเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าคารมของนกโล่งเนี่ย มันจะไม่เอาไปปนกันนั่นเองนะครับมันจะ เรียกเนิบๆหรือเร็วๆนะครับพอนกเข้าใกล้ นะครับมันก็จะคูของมันต่างหากนะครับอันนั้นก็ถือว่าดีนะครับทำไมนกโล่งถึงหมานนะครับก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับก็คือมันเรียกพอนกเข้าร่วมต้นอย่างเงี้ยมันก็คูครับ ต่างกับนกที่ ทำอย่างเดียวนะครับอันนี้ไม่ดีนะครับทำอย่างเดียวยังไงนะครับอย่างเช่นเรียกนะครับก็เรียกอย่างเดียวเลย นะครับนกอยู่ใกล้เข้าร่วมต้นนะครับ ก็เรียกอย่างเดียวอันนี้ไม่ดีครับไม่ค่อยจะหมานครับไม่ค่อยนกป่าจะไม่ค่อยสนใจ นะครับแล้วก็คูอย่างเดียวครับนกป่าก็ไม่อยากเข้า นะครับมันจะต้องทำสลับกันไปมาครับพี่น้องครับมันถึงจะ หลอกล่อนะครับให้นกป่า นะครับแต่ คูนี่จะดีกว่านะครับคูนี่จะดีกว่าเรียก นะครับบางตัวนี่คูเยอะนะครับคูเยอะมากๆนะครับดีกว่าเรียกเยอะๆแต่ไม่คูเลยนะครับอันนี้ไม่ผ่าน นะครับอันนี้ไม่ผ่านนะครับ จะสังเกตว่านะครับนกคูเนี่ย นะครับเวลามันคูนี่นกป่ามันจะขยับ นะครับขยับช่วงเรียกนี่คือมันจะเล่นกันเฉยๆครับพี่น้องครับ อ่ามันจะดึงอ่าเถียงกันไปเถียงกันมาเฉยๆ นะครับแต่เมื่อไหร่แล้วสลับมาคูปุ๊บเนี่ยนะครับ นกป่านะครับก็จะขยับนะครับขยับลงมาขยับลงมานะครับอันนี้คือใจความสำคัญเลยนะครับ ของ นกต่อนะครับเมื่อนกป่าเข้าใกล้นี่คือต้องมีเรียก นิดๆนะคูเยอะๆนะสลับกับเรียก นิดๆนะครับอันนี้คือ การเลือกนกต่อนะครับเพราะว่านกส่วนมากเวลานกมันเข้าประชิดเนี่ย นะครับมันจะคูก่อนนะครับแล้วมันจะค่อย เอาปีกตีกัน นะครับตาม ธรรมชาตินะครับของนกท่านก็คงจะเห็นแล้วเนาะเวลานกป่ามันตีบนใส่กันเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะไล่ไปตามต้นไล่ไล่ไปพอไปใกล้กันจริงๆเนี่ยมันก็จะคูใช่ไหมครับคูคูคูนะครับถ้าตัวไหน คู่ไหนนะครับไม่หนีก็จะเอาปีกตีกันนะครับนั่นแหละนกต่อเราก็ต้องทำแบบนั้นเหมือนกันครับจะต้องคูคูเพื่อที่จะดึงให้นก ป่านั่นนะครับเข้าไปตีนั่นเองนะครับหลังจากที่คูคูคูกัน ยกใหญ่แล้วนะครับสุดท้ายมันก็จะบิน นะครับมันก็จะบิน เข้าไปหา นกต่อเราก็ไปเหยียบ คอนพะเนียดนะครับนี่แหละ จุดสำคัญเลยนะครับผมถึงได้บอกว่าเมื่อวานนี้ นกมันไม่คูเลยนะครับไม่ใช่ คูนะครับคือไม่คูสักคำเลย นะครับซึ่งเป็น นกที่ต้องรอดูต่อไปนะครับ ประเด็นนี้ถามว่าแก้ได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นนกใหม่นี่แก้ได้นะครับเมื่อมันได้เฉลยเยอะๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะจะปรับเปลี่ยนของมันเองนะครับนกอ่ะแต่ว่า เจ้าบุญขอเนี่ยผมไม่รู้ว่ามัน ต่อมายังไงนะครับมันได้กี่แต้มแล้วอย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ทราบ ก็ได้ดูเฉพาะเวลามันเล่นเท่านั้นแหละนะครับแต่ถ้ามาแนวเนี้ยผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนก นะนกเข้าร่วมหรือนกเข้าประชิดต้นติดกันอย่างเงี้ยมันต้องคูแล้วครับพี่น้องครับนก นะอันนี้คือ ขนาดเข้าร่วมแล้วยังไม่คูเนี่ยซึ่งมัน ซึ่งมันไม่ใช่ละนะครับเนาะอันนี้ ก็เลยมาทำว่า ทำคลิปเนี่ยนะครับว่าเห็นพี่น้องว่าทำไม นกเรียกดึงดีขนาดนั้นทำไม ถึงว่า มันไม่ดีนะครับมันไม่ดีครับนก จะต้องมีครูด้วยนะครับนี่คือการ เลือกนะครับทำนกต่อนะครับแต่ถ้าเป็นนิสัยเนาะเป็นนิสัยก็คือแบบออกเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบครั้งแล้วเนี่ย นะครับก็ยังเรียกนะครับนกเข้าร่วมก็ยังแบบเรียกอย่างเดียวเลยอันเนี้ยอันนี้ไม่ผ่านแล้วครับน่าจะเป็นนิสัยละ นะครับพวกได้เฉลยก็จะได้แบบ ที่เข้ามาแล้วก็หวงก็เหยียบอยู่แล้วครับหรือระวังพะเนียดที่ คอนพิฆาตนะครับนกมันก็จะลงมา มาเหยียบเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ ค่อยว่ากันตรงนั้นนะครับแต่สรุปเลยนะครับสรุปวันนี้ว่าการที่จะเลือกทำนกต่อมันต้องทำเป็นทุกอย่างครับ นะครับทั้งคูทั้งเรียก นะครับทั้งปล่อยคารมนะครับสับกันไปสับกันมานะครับเพื่อให้นก ป่านั้นนะครับมีน้ำหูนะครับลงมาหาเรา จนได้นะครับถึงเป็นนกโล่งนะครับ ก็จะต้องมีคูเข้ามาครับแน่นอนนกเข้าร่วมต้นมันต้องคูนะครับก็หมานเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้ว นกทุกตัวนั้นมีหมานเหมือนกันนะครับ แต่ที่ไม่คูเลยนี่ส่วนมากจะหาหมานได้น้อยมากนะครับเกือบไม่มีอะครับนะ ถ้าจะเรียกอย่างเดียวนะครับยังไงก็ฝากนะครับมือใหม่เซียนใหม่ ทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์แล้วกันนะครับว่านกที่ เรียกอย่างเดียวเนี่ย นะครับไม่มีครบเครื่องนี่มันจะยากนิดนึง นะครับอาจจะได้นานๆได้เฉลยทีอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่า ไม่ผ่านนะครับมันจะต้องมีเฉลยอยู่เรื่อยๆครับออกครั้งหนึ่งสองครั้งไม่ได้ครั้งที่สามต้องได้นะครับ ออกห้าครั้งได้สองครั้งอย่างเงี้ยมันก็โอเคครับไม่ใช่ว่าออกห้าก็ยังไม่ได้ออกสิบก็ไม่ได้ออกยี่สิบ ยังไม่มีเฉลยสักแต้มเลยอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่อันนี้ก็ ฝากให้มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับไป วิเคราะห์แล้วกันนะครับผมเนาะสำหรับคำถามเข้ามาหลายคนก็สงสัยนะครับถามผมเข้ามาผมก็ มาทำคลิปตอบเลยนะครับสรุปเลยนะครับต้องครบนะครับต้องครบเครื่องนะครับ ก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระ มาฝากพี่น้องนี้สำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับ เดี๋ยวมีสาระดีๆอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นประสบการณ์แชร์แลกเปลี่ยนกันครับไปก่อนครับสวัสดีครับ